ที่แม่ให้มา ลูกเอ๋ยเคยกอดท่านบ้างไหม ขาที่พ่อให้มา ลูกเอ๋ยเคยเดินไปหาท่านบ้างไหม ตาที่พ่อแม่ให้มา ลูกเอ๋ยมองหาท่านบ้างไหม หูที่พ่อให้แม่ให้มา ลูกเอ๋ยเคยฟังท่านบ้างไหม ปากที่แม่ให้มา ลูกเอ๋ยเคยบอกรักท่านบ้างไหม ถ้ายังไม่ได้ทำให้ลูกๆรีบทำ ก่อนที่จะท่านไม่อยู่ให้เราได้ทำตลอดชีวิตไป ท่านประธานและท่านผู้มีเกียรติที่เคารพก่อนที่จะประกอบพิธีในการ ทอดผ้าไตรบังสุกุลซึ่งวันนี้ได้รับเกียรติจากจ่ายวัลลภอินทศาสตร์ ปลัดอำเภอศรีขอรภูมิประธานฝ่ายฆราวาส และได้รับเกียรติได้รับความเมตตาจากพระครูบริหารชัยมงคล เจ้าคณะอำเภอศรีขอรภูมิประธานฝ่ายสงฆ์ท่านได้ให้ความเมตตาครอบครัวของคุณแม่ปิวเสาวันท่านได้ เดินลงมาเพื่อเป็นประธานในวันนี้ กระผมขออนุญาตนำประวัติโดยย่อๆพอสังเขปของคุณแม่ปิวเสาวันให้ท่านได้รับทราบ คุณแม่ปิวเสาวันสกุลเดิมรัศมีสุขใส ท่านเกิดเมื่อวันที่ 10 เดือนพฤษภาคมปีพุทธศักราช 2491 ท่านเกิดที่บ้านหนองบัวใหญ่ ตำบลพรหมไพร อำเภอศรีขอรภูมิ จังหวัดสุรินทร์ เป็นบุตรของคุณพ่อคูณกับคุณแม่ดีรัศมีสุขใส มีพี่น้องทั้งหมด 5 คน 1. คุณพ่อป่องรัศมีสุขใส ยังมีชีวิตอยู่ 2. คุณแม่ปิวเสาวันผู้วายชน 3. คุณแม่ฮิวบุญวงศ์ได้เสียชีวิตแล้ว 4. นางสาวลิว รัศมีสุขใสได้เสียชีวิตแล้ว และ 5. นายไพบูลย์รัศมีสุขใสยังมีชีวิตอยู่ คุณแม่ปิวเสาวันเข้าเรียนณโรงเรียนบ้านพรหมไพร พรหมไพรศึกษาคาร สามารถอ่านออกเขียนได้ ชีวิตในการสมรส คุณแม่ปิวเสาวันสมรสกับคุณพ่อลินเสาวันท่านมีบุตรธิดาด้วยกัน6 คน 1. นายชิดเสาวันสมรสกับนางอำนวยเสาวันมีบุตร3 คนประกอบอาชีพอยู่ที่บ้านหนองบัวใหญ่ 2 นางสมจิตบุญสม สมรสกับนายทองสุขบุญสมกำนันตำบลตรงไพรมีบุตร3 คนประกอบอาชีพอยู่ที่บ้านหนองบัวใหญ่ 3 เด็กชายพาเสาวันได้เสียชีวิตแล้ว 4 นางนิดดีพร้อมสมรสกับนายเตียดีพร้อม มีบุตร2 คนประกอบอาชีพอยู่ที่บ้านหนองบัวใหญ่ 5 นายดุสิตเสาวันได้เสียชีวิตแล้ว 6 นายสุรเดชเสาวันสมรสกับนางทัศนีมงคลผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน มีบุตรด้วยกัน2 คนประกอบอาชีพอยู่ที่บ้านหนองบัวใหญ่ คุณแม่ปิวเสาวัน คุณแม่มีอาชีพทำไร่ทำนาเลี้ยงลูกๆสร้างครอบครัวมีที่อยู่ที่กินมีฐานะความเป็นอยู่อย่างมั่นคง คุณแม่ปิวเสาวัน เป็นคุณแม่ที่มีความอดทนสูง คุณแม่ต้องเป็นคุณพ่อ และคุณแม่พร้อมกันเนื่องจากคุณพ่อลินเสาวันนั้นท่านได้เสียชีวิตตั้งแต่ลูกๆของคุณแม่ยังเล็กๆอยู่ คุณแม่ปิวเสาวันเป็นครูผู้สอน ให้ลูกๆได้รู้จักวิธีการประกอบอาชีพ คุณแม่ของพวกเราเป็นเทวดาเป็นพระพรหม ท่านให้ความรักลูกๆให้ความเมตตาท่านให้ความกรุณา และความอุเบกขา คุณแม่ปิวเสาวันเป็นคุณแม่ที่ใจดีมาก ให้ความรักให้ความเมตตาคุณแม่สอนให้ลูกๆรู้จักกตัญญูรู้คุณ ผู้มีพระคุณต่อเราให้รู้จักช่วยเหลือสังคมงานส่วนรวมของหมู่บ้านงานวัดงานโรงเรียน คุณแม่ปิวเสาวัน นะผู้ใจดีของบรรดาลูกๆหลานๆท่านมีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ ต่อพี่น้องญาติญาติลูกๆหลานๆจนเป็นที่รักของบรรดาญาติทุกคนในบั้นปลายชีวิตคุณแม่ปิวเสาวัน ชีวิตทั่วไป นะพออายุย่างเข้าผู้สูงอายุความเจ็บไข้ได้ป่วย ก็ได้เข้ามาภายในร่างกาย เมื่อวันที่ 10 เดือนเมษายน ปีพุทธศักราช 2564 คุณแม่ปิวเสาวันได้เข้าตรวจเช็คร่างกาย ที่โรงพยาบาลอำเภอศรีขอรภูมิและคุณหมอได้นัดให้ไปดูอาการทุกสัปดาห์ และต้นเดือนมิถุนายนปีพุทธศักราช 2564 คุณแม่ปิวเสาวันมีอาการหนัก ลูกๆได้พาคุณแม่เข้ารักษาตัวที่โรงพยาบาลอำเภอศรีขอรภูมิ ครั้งนี้คุณแม่ปิ๋วเสาวันนอนรักษาตัวอยู่เป็นเวลา6 คืน อาการหนักคุณหมอได้ส่งตัวคุณแม่เข้ารักษาตัวที่โรงพยาบาลประจำจังหวัดสุรินทร์เพราะมีเครื่องไม้เครื่องมือที่ทันสมัย คุณแม่ได้นอนพักอยู่ณห้องผู้ป่วยหนักเป็นเวลา2 คืน แต่อาการไม่ดีขึ้นส่งทรุดลงเรื่อยๆ จึงทำให้คุณแม่ปิ๋วเสาวัน ไม่สามารถสู้กับโรคภายในร่างกายของคุณแม่ได้ คุณแม่ปิ๋วเสาวันก็ได้สิ้นลมหายใจไปอย่างสงบเมื่อวันที่ 11 เดือนมิถุนายน ปีพุทธศักราช 2564 เวลา 22 นาฬิกาเศษ สิริอายุได้ 73 ปี มีบทประพันธ์ของบัณฑิตได้ประพันธ์ไว้ว่า แม่จ๋าแม่มาลาลับดับสูญสิ้นบุญแม่ไป ลูกสุดอาลัยจนเหลือลำพัน แม่จากไปแล้วจากไปจนชั่วนิรันดร์ ขอให้บุญบันดาลแม่นั้นสู่ดาวดึงส์ แม่เหนื่อยเมื่อยล้ามาทั้งชีวิต นะคิดถึงคุณแม่ ลำบากจริงแท้แกไม่คำนึง แม่จากไปแล้วเหมือนดั่งโพแก้วล้มตึง ลูกขาดที่พึ่งเสมือนดังเรือขาดพาย หลับเถิดหนาแม่จ๋าหลับให้เป็นสุข ไม่ต้องห่วงลูก แม่จงหลับให้สบาย ลำบากมาพอแล้วหนอตั้งแต่เกิดกาย เลี้ยงลูกหลานทั้งหญิงและชาย เติบโตได้มาจนวันนี้ ลูกขอกราบลงที่ตรงเท้าแม่ ผู้มีแต่ให้ พระคุณยิ่งใหญ่เหนือปัตตภี ลูกขออธิษฐานถ้าแม้นว่าบุญลูกมี กี่หมื่นกี่แสนล้านปี เกิดอีกที ขอเป็นลูกแม่ เทิน ในวาระสุดท้ายขอเรียนเชิญท่านประธานท่านผู้มีเกียรติที่เคารพได้ร่วม จิตอธิษฐานเพื่ออุทิศส่วนบุญส่วนกุศลส่งดวงวิญญาณของคุณแม่ปิ๋วเสาวันให้ไปสู่สุคติสัมปรายภพด้วยการยืนไว้อาลัยประมาณ1 นาทีขอกราบเรียนเชิญครับ กราบขอบพระคุณครับ ลำดับต่อไปเป็นการทอดผ้าไตรบังสุกุล ในเรียนเชิญใจบรรลบอินทศาสตร์ปลัดอำเภอศรีขอรภูมิประธานฝ่ายฆราวาสทอดผ้าบังสุกุลกราบเรียนเชิญครับ กราบอาราธนานิมนต์ พระครูบริหารชัยมงคล เจ้าคณะอำเภอศีขรภูมิ ประธานฝ่ายสงฆ์ เป็นองค์พิจารณาผ้าบังสุกุล กราบนิมนต์ครับ วางดอกไม้จันทน์ลงสองข้างนะครับ ลงทางทิศใต้และก็ทางทิศเหนือนะครับ กราบนิมนต์พระสงฆ์วางดอกไม้จันทน์ เมื่อเรียนเชิญท่านผู้มีเกียรติที่เคารพนะครับ ได้วางดอกไม้จันทน์นะครับ
Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Kusalā dhammā, akusalā dhammā, abyākatā dhammā. Katame kusalā? Yasmiṃ samaye kāmāvacaraṃ kusalaṃ cittaṃ uppannaṃ hoti somanassasahagataṃ ñāṇasampayuttaṃ rūpārammaṇaṃ vā saddārammaṇaṃ vā gandhārammaṇaṃ vā rasārammaṇaṃ vā phoṭṭhabbārammaṇaṃ Ārammaṇaṃ vā dhammārammaṇaṃ vā yaṃ yaṃ vā panārabbha, tasmiṃ samaye phasso hoti, avikkhepo hoti. Ye vā pana tasmiṃ samaye aññepi atthi paṭiccasamuppannā arūpino dhammā, ime dhammā kusalā. Pañcakkhandhā: rūpakkhandho, vedanākkhandho, saññākkhandho, saṅkhārakkhandho, viññāṇakkhandho. Tattha katamo rūpakkhandho? Yaṅkiñci rūpaṃ atītānāgatapaccuppannaṃ ajjhattaṃ vā bahiddhā vā oḷārikaṃ vā sukhumaṃ vā hīnaṃ vā paṇītaṃ vā yaṃ dūre vā santike vā tadekaṃ abhisaññūhitvā abhisaṅkhipitvā ayaṃ vuccati rūpakkhandho. Saṅgaho asaṅgaho, saṅgahitena asaṅgahitaṃ, asaṅgahitena asaṅgahitaṃ, saṅgahitena asaṅgahitaṃ, asaṅgahitena asaṅgahitaṃ, sampayogo vippayogo, sampayuttena vippayuttaṃ, vippayuttena sampayuttaṃ, asaṅgahitañca. Paññattiyo: khandhapaññatti, āyatanapaññatti, ghānapaññatti, saccapaññatti, indriyapaññatti, puggalapaññatti. Kittāvatā puggalānaṃ puggalapaññatti? Samayavimutto, asamayavimutto, kuppadhammo, akuppadhammo, parihānadhammo, aparihānadhammo, cetanābhabbo, anurakkhanābhabbo, puthujjano, gotrabhū, bhayūparato, abhayūparato, bhabbāgamano, abhabbāgamano, niyato aniyato, paṭipannako phaleṭṭhito, arahaṃ arahattāya paṭipanno. Puggalo upalabbhati sacchikaraṇaparamatthena ti āmantayo satthā paramattho tato so puggalo upalabbhati sacchikaraṇaparamatthena ti. Na hevaṃ vattabbā Saccanā hi niggahaṃ. Hañci puggalo upalabbhati sacchikaṭṭhaparamatthenā, tena vā sare vattabbe yo sacchikaṭṭho paramattho, tato so puggalo upalabbhati sacchikaṭṭhaparamatthenāti micchā. Ye keci kusalā dhammā, sabbe te kusalamūlā. Ye vā pana kusalamūlā, sabbe te dhammā kusalā. Ye keci kusalā dhammā, sabbe te kusalamūlena ekamūlā. Ye vā pana kusalamūlena ekamūlā, sabbe te dhammā kusalā. Hetupaccayo, ārammaṇapaccayo, adhipatipaccayo, anantarapaccayo, samanantarapaccayo, sahajātapaccayo, aññamaññapaccayo, nissayapaccayo, upanissayapaccayo, purejātapaccayo, pacchājātapaccayo, āsevanapaccayo, kammapaccayo, vipākapaccayo, āhārapaccayo, indriyapaccayo, jhānapaccayo, maggapaccayo, sampayuttapaccayo, vippayuttapaccayo, atthipaccayo, natthipaccayo, vigatapaccayo, avigatapaccayo, sabbītiyo vivajjantu, sabbarogo vinassatu, mā te bhavatvantarāyo, sukhī dīghāyuko bhava. Abhivādanasīlissa niccaṃ vuḍḍhāpacāyino, cattāro dhammā vaḍḍhanti, āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ.